มาชมกันต่อท่อนะครับผม ตัวน้ำทิ้งนะ เดินมาจากหลังบ้านเลยนะครับผม แล้วก็มีตัว บ่อซีบ่อนะครับผมมาจากทางนู้นนะ เราก็เจาะนะครับผม เจาะนะครับผมเจาะใส่ท่อใหม่ก่อนหน้านี้จะเป็นรูทางนี้นะครับผมน้ำไหลไม่ทันนะ ก็เลยใส่ตัวท่อปูน นะตัวปูนมาตัว6 นิ้วนะครับผมเจาะทะลุลงไป เข้ากับไอตัวบ่อของถนนเลยนะครับผม แบบนี้นะครับผม ให้เราเจาะแบบนี้เลยเจาะทะลุไป แล้วก็เก็บงานปูนเข้าไปนะครับผม ตัวบ่อน้ำทิ้งนะ เราเดินบ่อน้ำทิ้งก่อนนะครับผม มาจากนู่นเลยนะตัวถังเซ็ตเลยนะครับผมตัวน้ำทิ้งต่างๆของตัวห้องน้ำด้วยนะครับผมก็จะไหลมาตรงนี้เลยนะ ก็เก็บงาน ปูนเอานะครับ นี่ครับผม การต่อท่อน้ำทิ้งนะครับผมเข้าตัวท่อของ เทศบาลเลยของถนนเลยนะครับผม